ลุงทิวา ผมว่าคุณเนี่ยเบาๆเรื่องกินหน่อยก็ดีนะ
ตัวเองเขาก็ลดหลายรอบนะมันไม่ลงเลยบทจะขึ้นขึ้นเป็นโลบทจะลงลงแค่ขีดครึ่งอ่ะ
ลดอีกหน่อยละกันผมขอละกันเดี๋ยวผมซื้อแหวนเพชรให้ละกันนะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เออ
อะไรครับคุณ
พูดอะไรกัน
อย่าพูดมาก
ครับ เฮ้ยคุณ
เฮ้ย
กระเป๋าเมียผมนะครับ
อยู่เฉย
แกอย่าพูดมาก ไอ้หนุ่มฉันจะยึดเมียแกไว้และเองไปหาเงินมาห้าแสน เพื่อมาถ่ายตัวเมียของแกห้าแสนบาทสำหรับเมียแก
แล้วจะไปหาที่ไหนอะคะพี่
แล้วแต่ผัวแกไง ไป ไป
หามา
บอกให้ไป
เอกพันธ์เอกพันธ์โอ้ยไอ้ใจร้าย
ไปหาเงินมา
เอกพันธ์อย่าทิ้งฉันนะ
รักษาเนื้อรักษาตัวนะ
กลับมาหาฉันนะคะ
อย่าพูดมาก
เอ้ยเอ้ย
ไปไหลเลย
เอกพันธ์
ลุงทิวา
เอกพันธ์
ลุงทิวา ลุงทิวา
เอ้า มาแล้วเหรอ
อันนี้ไง
เงินอยู่ไหน เปิดดิ
อยากได้อะ
เปิดดิ
ห้าแสนบาท
นึกว่าฉันโง่เหรอ ฮะ
อะไรอ่ะ
มึงนึกว่ากูโง่ไง
ทำไมฮะ
มึงอยากตายใช่ไหม
มันอะไรอะครับ
เกินมาสอง เอาเก็บไว้
เมียผมอยู่ไหนฮะผมอยากเจอเขาครับ
ไอ้พร้อม เรียกเมียมาดิ
มาแล้วพี่
ลุงทิวา
เอกพันธ์
ลุงทิวา
เอกพันธ์
ลุงทิวา ใครคะเนี่ย
เมียแกไง
ฉันลุงทิวาไง
ผอมลงอะพวกแกทำอะไรเนี่ยฮะ
อดข้าวอดน้ำกินวันละมื้อพอ
กินแต่ผักต้ม
พวกมันใจร้ายมากเลยอะเอกพันธ์
นี่ฉันฉันลงทุนไปตั้งหลายเดือนเธอก็อ้วนเอาอ้วนเอานี่มาอยู่มันเดือนเดียวน่ะเธอผอมลงขนาดเนี้ย
เป็นไง
ฉันฝากแกอีกสักเดือนได้ไหมล่ะฉันได้อีกสามแสนแล้วเดี๋ยวหนึ่งเดือนจะมารับ
ถ้าอีกเดือนนึงแกมารับแล้วก็แกจะได้กลับไปสองคน
เอาเมียมีคนเดียวนะ
มีแถม
อย่าบอกว่าพวกแกจะฉีดวัคซีน ลุงทิวา อยู่กับเขานะ ผอมเร็วๆผมไม่อดทนเพื่อคุณ ลุงทิวา ผมจะมารับลุงทิวา ผมรักคุณ
พาไปขัง
ไปอยู่ข้างในสิ
เอ้ย
ค่ะ
สวัสดีครับคุณ
พิมพ์ปากกาค่ะ
พิมพ์ปากกานะ
ค่ะ
วันนี้เป็นอะไรมาครับ
เจ็บท้องอะค่ะแล้วแบบเหมือนมันบวมๆแล้วจะกระเพาะก็ไม่ใช่อะค่ะ
ตรวจท้องได้ไหมขอขอกดหน่อยได้ไหม
ได้ค่ะ
เชิญคุณที่เตียงกันนะ ขออนุญาตนะครับ ผมกดงี้เจ็บไหม
ไม่เจ็บค่ะ
คุณแน่นมากเลยนะเนี่ย
นับวันยิ่งบวม
คือผมว่าต้องต้องเอ็กซเรย์ดูนะ
โอ้ต้องเอ็กซเรย์เลยเหรอคะ
ต้องเอ็กซเรย์
เดี๋ยวต้องรอคุณหมอแป๊บนึงนะคะ
คุณพยาบาลฉันหนักใจมากเลยอะใจฉันเต้นตุบๆเลยอะค่ะ
ไม่ต้องตื่นเต้นนะคะเอ็กซเรย์จะได้ดูผลข้างในค่ะ คุณหมอมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับคุณพิมพกานะ
ค่ะ คุณหมอถอนหายใจก่อนเลยอ่ะ โอ้ย
คือ คุณทำใจดีๆนะ หมอตรวจพบก้อนเนื้อในกระเพาะของคุณ
ก้อนเนื้อ
ครับ คุณทำใจดีก่อนคุณพิมพกา
ใจเย็นนะคะ
มันเป็นก้อนเนื้อร้าย
ไม่ใช่เนื้อลายครับมันเป็นเนื้อเนื้อหมู เนื้อวัว เนื้อหมูสามชั้น เนื้อหมูติดมัน สารพัดเนื้อแหละครับอยู่ในท้องคุณ ครึ่งกระเพาะครับ
ฉันติดหมูกระทะมากเลยค่ะช่วงนี้ชุดเล็กสามร้อยเก้าสิบชุดใหญ่สี่ร้อยยี่สิบค่ะฉันก็เบิ้ลแบบเก้าร้อยเลย
ไม่มีอะไรครับเดี๋ยวหมอจะให้ยาช่วยระบายอ่ะ
โอ้บอกได้เลยว่าเม็ดแรกนี่สีเหลืองนะคนอื่นกินเม็ดแรกนะเขาจะพุ่งเลยสามสี่รอบต่อคืน หกเม็ดค่ะ
มาไหมคะ
ไม่มาเลยค่ะคุณหมอนี่หนูกินข้าวบูดยังนอนยิ้มเลยค่ะ นี่ทำไงดีคะหมอนี่
งั้นก็
มีที่ล้วง ทวาร
ล้วงไหมฮะ
กลัวจะล้วงพลาดเลยสิคะ
เฮ้ย
เป็นอะไรมา
จะมานวดครับ
ก็นอนลงดิเออ ไอ้วะ
รบกวนพี่ลงหน่อยครับ
อ๋ออ๋ออ๋ออ่ะอ่ะอ่ะ
ขออนุญาต
บอกดิเออไป เออ
พี่มาทำงานที่นี่นานยังอะครับพี่
ผมมาตั้งแต่แปดโมงเช้าแล้ว
เออ พี่ทำงานที่นี่ดีไหมครับ
เงินเดือนก็น้อยทิปก็ไม่มีหัวหน้าหายหัวไปไหนก็ไม่รู้ร้านต้องใส่จำไม่ได้แล้วมั้ง
ทำแล้วมันไม่ดีทำไมพี่ไม่หาที่อื่นทำล่ะครับ
ยุ่งทำไมอ่ะฮะ ยุ่งทำไม
กูจะยุ่ง
กูเจ้าของร้านโอ้โห ครับสวัสดีครับหัวหน้าเอ่อถ้ามีอะไรติชมผมได้เลยนะครับฟลิป หันหน้าไปเลยครับ
ถูกต้อง
อ๋อครับโอ้โห โอ้โห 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 ไม่มีโอ้โห
ตัวเองข้อนี้ทำยังไงอ่ะ
ไหน
คือเขาทำนานแล้วอ่ะยังทำไม่ได้เลยอ่ะ
เนี่ยก็เขาบอกแล้วว่ามันต้องเอา verb to be ขึ้นไปก่อนไงตัวเองเขาบอกไม่จำเลยเห็นไหมอืม เนี่ยมันต้องขยับนี้ขึ้นมาก่อน
โทษนะคะโทษนะคะ
เอ้าครูเป็นศรีสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะครู
พัดบ้าน
ครับ
เออ ทำไมนั่งติดกันขนาดนั้นล่ะลูก ขออีกนิดนึงได้ได้ไหมอ่ะ มันใกล้กันเกินไปมันจะตั้งตักกันอยู่แล้วอ่ะตายแล้วลูกให้เกียรติสถานที่ด้วยลูก
แต่ว่าพวกผมก็ไม่ได้ทำอะไรเสียหายนะครับครู
เราคิดแบบนั้นไง
แต่ว่าพวกเรารักกันเนี่ยเราก็ส่งเสริมกันนะคะ
แต่อะไรที่มันไม่เหมาะสมครูก็พูดจากหัวใจวุฒิภาวะเรายังไม่ถึงขนาดนั้นเราต้องเรียน นะถ้าใส่ชุดแบบนักศึกษาบนมหาลัยแบบนี้แล้วมานั่งแบบนี้มันไม่ใช่
แต่ว่าครูครับผมว่าผมไม่ได้ ขอโทษครับ
คุณครูคะแล้วนี่คุณครูมาทำอะไรคะเนี่ย
มาหาเพื่อนนะสิ
เพื่อนไหนอะครับครู
เพื่อนครูสอนที่นี่แหละ
เพ็ญศรี เพ็ญศรี คิดถึงคิดถึงมากไม่ได้เจอกันนานเลยสบายดีนะเพ็ญศรีนะ
สบายดี ดีนะวันนี้ฉันเลิกแล้วไม่มีสอนพิเศษนะคุณ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะครับคุณครูครับเมื่อกี้คุณครูยังบอกให้ผมให้เกียรติสถานที่อยู่เลยนี่ครับ
ใช่ค่ะ
หกสิบแล้วอายุครู เธอกับครูมันคนละเจนกัน
พี่หิวหรือยังผมหิวแล้วนะ
หิวเหมือนกัน
ไปไหนกันนะครับ
ไปกินกัน เออไปกินข้าวกันที่บ้านครูครูไปนะไปเจอกัน
เธอตั้งให้มันห่างๆกันนะทำอะไรให้เกียรติสถานที่ด้วยที่นี่มหาวิทยาลัยนะเออใครเห็นมันน่าเกลียด รู้ไหม
ลักษณะเหมือนคนแก่ของขาด
พี่สวัสดีครับ
มาเลยน้อง
อืมทำไมช่วงนี้พี่ดูเหนื่อยๆครับเนี่ย
เอาจริงนะก็ตั้งแต่รู้จักกับแฟนคนเนี้ย
ทำไมอะครับพี่
คือแฟนพี่เป็นคนแบบใช้ชีวิตเรียบๆอะ
เรียบๆก็ ก็โอเคนี่พี่
คือน้องไม่เข้าใจหรอกจริงๆแล้วมันมันอธิบายลำบากว่ะอธิบายเป็นคำพูดลำบากมันยากมากที่จะอธิบายเพราะว่า
ไม่เข้าใจ
เออยิ่งพูดมันยิ่งงงอ่ะ
เต้งเขามาแล้วค่ะ
ครับรอนานแล้วว่าตัวเองไปไปยัง
เดี๋ยวแป๊บนึงเขารอนะเต้งแต่เขาขอซื้อน้ำก่อนนะ
ได้
อ่า
รับน้ำแร่สักขวดดีไหมคะ
อืม สินค้าออกใหม่เหรอคะไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
ใช่ค่ะ
ช่วงนี้ต้องกินน้ำเยอะๆด้วยผิวแห้งอะค่ะ
ดีเลยค่ะทานเยอะๆผิวจะได้เปล่งปลั่งรับไหมคะ
ได้ค่ะงั้นเดี๋ยวขอสองขวดละกันค่ะ
สองขวดนะคะ
ค่ะ เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะน้องเออ พี่ว่า สองขวดนี้ดีกว่าค่ะสองขวดนี้เรียบกว่าค่ะ
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวเปลี่ยนให้ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหมดสี่สิบบาทค่ะ
ค่ะ
สักครู่ค่ะ
เออ น้องคะมีแบงค์ที่เรียบกว่านี้ไหมคะ
เรียบเหรอคะเดี๋ยวสักครู่นะคะเดี๋ยวดูให้ค่ะแป๊บนึงนะคะ
ค่ะ
อ่า นี่ค่ะ
พี่ว่ามันยังเรียบไม่พอค่ะน้องเนี่ยตรงนี้มันมีรอยพับด้วยนะคะน้องเห็นไหม
นี่ก็เรียบที่สุดแล้วนะคะ
โอเคงั้นงั้นเดี๋ยวฝากน้ำก่อนแล้วกันนะคะ
ค่ะ
เตง
จ้า
อะไรเนี่ย
อะไรนี่คืออะไร
ทำไมยับขนาดนี้อ่ะ
เสื้อเหรอ
เออยับไปทั้งตัวเลยอ่ะ
เองมันมันเป็นเสื้อยืดอะคือก็ใส่มาเดี๋ยวใส่สักแป๊บนึงมันก็คงจะหายยับแหละ
ไม่ได้เต็งมันยับไปเนี่ยมันยับไปหมดเลยอะ
แล้วตัวเองจะให้เขาทำยังไงล่ะ
เต็งต้องรีด
ตัวเองบ้านเขาเนี่ยอยู่ไกลนะแล้วจะไปกลับไปกลับยังไงจะกินข้าววะเนี่ย
เต็งไม่เป็นไร เดี๋ยวเขารีดให้ น้องคะ เสียบปลั๊กให้หน่อยนะคะ
ได้ครับได้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะสายมันยับ โอเคค่ะ ปลั๊กเสียบเลยค่ะ มาเตง อ๋อเดี๋ยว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 เขารอแป๊บนึงนะเดี๋ยวเดี๋ยวรีดรีดแบงก์ก่อน น้องคะขอขอผ้าขอผ้าค่ะผ้า น้องรีดผ้ามาปะเนี่ยทำไมมันยับอย่างเงี้ย
ยับถอดเลยถอดให้พี่เขารีดเลย
ยับ ถอด ถอดให้รีดเดี๋ยวนี้นะ
เออ
เตงก็อย่าพูดมากหน้าเตงก็ยับนะเนี่ยต้องรีดหน้าด้วยไหม
ครับ เดี๋ยวรีดผ้าก่อน
หุย ไม่ได้เลย ยืนตรงๆหน่อยมันยับไปหมดแล้วนะ
ครับ